สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ปะเปียกกับผ้าลงมาเบิ่งพี่ปอยเก็บ อันบักขาม อุ้ยบักขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ แต่ว่ามันบ่ค่อยยักษ์ปานใดมันบ่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็ยักษ์อยู่นะคะ พี่ปอยจะเก็บไปทำอะไรคะ จะเก็บไปทำแช่อิ่มนะคะ ไปดองไปไปแช่อิ่มบ่ดอง ไม่ได้ดองเค็มแต่ดอง ดูสิ ดูเอ่อทางนี้ก็มีลูกต้นนี้ก็มีฝักเยอะเลยนะคะสำหรับมะขาม แต่พอมาที่ต้นนี้พี่น้องเพิ่งจะเป็นดอกนะคะ เนี่ย โอ้ยหัวจะเป็นดอกพี่น้องต้นนี้ มันเกิดไม่พร้อมกันเนี่ย โอ้โห แสดงว่า อันนี้จะถึงฤดูแล้งต้องรดน้ำดีๆ ไม่เช่นนั้นก็จะร่วงหมดนะคะ เริ่มมีดอกแล้วก็ติดฝักเล็กๆสำหรับต้นนี้ โอ้ อันนี้คือสวนหลังบ้านนะคะ แต่สวนข้างล่างก็คือหมด มันตุยเกือบหมดแล้ว มันไม่มีต้นแล้วนะคะ เสียดายมากเลย สวนข้างล่างก็เยอะอยู่นะ ต้นมะขามนะคะ แต่มันไม่มีละ หญ้า หญ้ามันเกิดเยอะแล้วเราไปดูแลทำความสะอาดไม่ได้นะคะ ดูแลน้ำไม่ได้มันก็เลยตุยยี่ไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรยังเหลือสวนหลังบ้านกี่ต้น หกต้นนะคะ ยังเหลืออยู่สวนหลังบ้านตรงนี้อยู่หกต้นก็พอได้พอได้กินอยู่เนาะ เวลาที่มันสุกก็จะได้มะขามเปียกไว้กินนะคะ เออเลือกเอาพี่ปอยเลือกเอาฝักใหญ่ไปทำแช่อิ่ม แต่ฝักเล็กก็ปล่อยไว้ให้มันสุก แล้วก็ทำเป็นมะขามเปียก มันคงไม่เยอะพอที่จะได้ขายอะเนาะปีนี้ เพราะว่าข้างล่างสวนข้างล่างก็ อืม ไม่มีต้นละ คงไม่พอที่จะได้ขาย แต่คงพอที่จะเอาไว้กินนะคะ เก็บมะขามเปียกเอาไว้กิน เอาเอาให้เป็นตะกร้าเลยพี่ปอยมันจึงจะคุ้มแช่แต่ละครั้ง
แม่นแหล้ว
อ่า
แซ่
ก็ดู อันนี้คือมาที่สวนนะคะข้างหลังบ้านแต่ว่า อุ้ยยางนา ยางนาก็ โอ้เกือบจะตุยแล้วเนี่ยหักกิ่งแห้งไปเยอะเลยเหมือนกันนะ น้ำแช่ขัง ดูสิ่งที่น่ากลัวพี่น้องที่จะเป็นอันตรายก็คือหญ้า หญ้าที่แห้งยาวมากเลยที่ตัดลง หญ้าตัดลงที่แห้งนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ ก็หวังว่าไฟจะยังไม่มาในตอนนี้ ถ้าไม่ถ้ามาก็โอ้โห น่ากลัวจริงๆ อันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็มาที่สวน มาดูพี่ปอยเก็บมะขาม อันนี้ก็คือวิถีชีวิตบ้านๆของชาวสวนชมจันทร์ คุณลุงน่ากลัวจังเลยอ่ะ หญ้ามันยาวมากเลยนี่ หญ้ามันยาวมากเลย แล้วมันก็แห้งเลย เนี่ยมาเอาออกจากจากต้นนี่ หญ้า ไปไปตัดสวนข้างล่างก่อนเด้อ สวนข้างล่าง สวนมะขามข้างล่างก็มีหญ้าแบบนี้เยอะเลยนะคะ ที่แจมอยู่กับ อันนี้
แข็งเรา ตัด ตัดสะพายให้เขา
ไม่ได้ค่ะคุณลุง น้ำหนักเบา น้ำหนักเบามันไม่พอที่จะได้หรอกไม่ขายค่ะคุณลุง จะเอาไว้กิน เอาไว้ทำมะขามเปียก เอาเสียงอะไรเสียงวัวพ่อใหญ่เลี้ยงวัวบ่ ฮะ นั่นไง วัวของใครแล้วพ่อใหญ่สาเลี้ยงวัวบ่ อันนี้นะคะ ก็ สวนของเราเริ่มที่จะ สะอาดเพราะว่าตัดหญ้าลงมาแล้ว แต่ว่าการที่เราจะกำจัดหญ้านี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ย <sighs> นี่มีพี่น้องเลี้ยงวัวอยู่ฝั่งโน้น วัวตาสาไหม หรือว่า หรือว่าวัวพ่อยนต์ คะ มาอีกแล้วเหรอน้องไหมทอง ก็ดูหญ้าที่แซมอยู่กับต้นมะม่วง เอ้ยไม่ใช่ต้นมะขามนี่ก็เยอะแล้วสิ่งที่จะต้องมาตัดลงให้เสร็จ แล้วก็ ทำยังไงให้ดู มันเยอะมันยาวมันก็เยอะมากเลย ไหมทองอีหล่ะ หล่าจะไปไกลเด้อ อีหล่าจะไปไกลเด้อ เอ้ยเอ้ยน้องไหมทองเพิ่นดีใจได้ลงมาเล่นสวน แต่น้องอย่าวิ่งลงไปข้างล่างนะลูก อืมนะ น้องอย่าวิ่งลงไปข้างล่างนะคะ ไหมทอง ดูดูน้องสมัยร้องหาแล้ว เออสมัยร้องเรียกหาแล้ว สมัยร้องเรียกหาน้องไหมจองแล้วค่ะ เอออีน่ะ คนสวย คนสวย คนสวย
ยกอันนี้ไปซอยบ่นะ
อืม โห ถึงแม้ว่าจะเหลือไม่หลายต้น แต่ก็พอที่จะพอได้กินแล้วเนาะ แต่ข้างล่างมันมีตั้ง เยอะเลยนะคะ สวนข้างล่างมันมีต้นเยอะเลยเมื่อก่อนนี้ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว สวนข้างล่างไม่มีต้นมะขามแล้ว เสียดายมากเลย อืม มะม่วงสวนนี้ก็เริ่มต้นโตแล้ว อันนี้ลิ้นจี่ก็โตแล้ว สวนนี้ก็มีมะม่วงหลายชนิดเหมือนกันนะ ดูอะโวคาโดของพี่ปอยเหลือต้นเดียว <laughs> เออ เหลืออยู่ต้นเดียวหวังว่าจะโตให้นะเนี่ย อะโวคาโดเหลืออยู่ต้นเดียว อุตส่าห์ปลูกไว้ตั้งเกือบสิบต้นเลย ปลูกไว้เจ็ดต้นไหม เหลืออยู่ต้นเดียว อันนี้มะม่วง ต้นเล็กๆนี้ก็อุตส่าห์ติดลูกนะปีที่ผ่านมาไหม โอ้โห ทำยังไงจะกำจัดหญ้าเหล่านี้ได้ไม่ง่ายเลยเด้อ กระถินริมรั้ว กระถินริมบ่อปลา อันนี้ก็ลงมาดูสวน พามาดูสวนชมจันทร์ อันนี้เราเรียกว่าสวนหลังบ้านเนาะ โอ้ยามมันมีหน่วยกับออนซ่อนหลายละบักม่วงเพิ่น ฮ่าเพิ่งจะเห็นต้นมะม่วงตอนตัดหญ้าลงนี่แหละ โอ้โห มะพร้าวก็อุตส่าห์เหลืออยู่สองต้น ปลูกเป็นสวนเลยนะคะเนี่ย ปลูกเป็นสวนเลยแต่ไม่ไม่เหลือไม่รอดนะคะ เหลืออยู่สองต้นมะพร้าว แต่ก็ต้องมาเอาน้ำใส่เยอะๆเนาะหน้าแล้งจึงจะรอด เอาปุ๋ยเอาน้ำมาใส่ โอ้โห ดูมะพร้าวต้นนี้งามมากเลยพี่ปอยอุตส่าห์รอด โอ้โห อีกหน่อยฝ้ายคำก็จะมีดอกเนาะ อีกหน่อยฝ้ายคำก็จะมีดอก เหลืองเต็มต้น เอ๊ะคุณลุงเอาต้นอันนั้นมาปลูกไว้ที่ไหนนะผักขี้เหล็กใหญ่ ปลูกที่ไหนเอ่ย ไม่เห็นเลย อันนี้ก็คือลงมาชมสวนนะคะ หลังจากที่ตัดหญ้าลงค่อยเห็นต้นไม้ แต่ก็ยังเดินไม่สะดวก เพราะว่ามีหญ้าเยอะ ลงมาดูพี่ปอยเก็บมะขาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ชมความงามของต้นมะขาม โอ้ฝักหลายอยู่แต่ว่าฝักบ่ค่อยใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่มันอยู่พี่
ไปดู ฝักใหญ่ๆเยอะๆ โอ้โห
เอ้านี่
แดดส่องแดดส่อง
เอ้านี่ตัวใหญ่ๆนี่อ้วนๆ
แดดส่องแดดส่อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ